โดนครับผม ช่อนหรือชะโด โดนครับผม ช่อนหรือชะโด จะโดหรือเปล่า โดนครับผม โอ้ โอ้ โดน ดันน้ำตามมาครับผม ชะโดแน่นอน ชะโด ปลาอะไร ดันมาอีกแล้วครับผม ชะโด โดนครับผม โอ้หลุดพอดีเลยครับ สะบัดหลุดพอดีครับผม นี่ครับผมไซปลา โอ้สวยๆแล้วครับผมจัก4 ขีดได้ ก็ยังเป็น กบทราย Z30 ครับผมทำงานดีมากครับผมกับงานปลาช่อนนะครับ ไว้ใจได้เลย ฝากผลงานของกบทราย Z30 ไปด้วยครับผมขอบคุณครับ โดน โอ้จะดูนี่ว่า นี่ครับผมชะโดไซส์แวนๆครับ สัก 3-4 ขีดครับผม ก็เซ็ต กบทราย Z30 ครับ ไซส์นี้ กำลังไล่กัดเหยื่อดีเลย สุดยอดครับผม Z30 ปล่อยครับ ไป ลงน้ำได้ไหมนะ จะดูหรือเปล่า กัดได้แรงจริง โอ้ย จะโดจริงด้วย เฮ้ยปลาช่อน ช่อนใหญ่ครับผม โอ้ ไซโลนะครับ กัดเหมือนจะดูเลย โอ้โห เริ่มเลยครับตัวนี้ ครับ น่าจะโลเบียดโล โลนิดๆครับผม นี่ครับผม Z30 ครับ สีชมพู สีหมานเลยครับตัวนี้ ใหญ่เลยครับตัวนี้ Z30 ครับผม ฝากไปด้วยครับผม สุดยอดมาก กัดจากกระชะโดเลยครับ ฝากผลงานไว้ด้วยครับผม Z30 โอ้โห ไม่โดนครับ ไม่ซ้ำ น่าจะชะโด ลมอย่างตึง โดนครับผม ช่อนหรือชะโด อุ้ย เฮ้ย กัดแน่นจริงๆเลย เฮ้ย ช่อนใหญ่ครับผม โอ้ ถูกที่ถูกจุดเลยครับผม โอ้ สวยเลยครับ นี่ครับผม ดูไซส์ปลาครับผม 6-7 ขีดได้เลยครับผมตัวนี้ อ้วนตุ๊บเลยครับผม เนี่ยกับเหยื่อก็ Z30 เช่นเคยครับผม ใช้งานได้ผลครับกับงานปลาช่อนนะครับ สายโยนเราได้ดี ฝากผลงานไว้ด้วยครับผม กบใส Z30 ครับ ตีไปไม่กี่ไม้เองครับผมจุดนั้น รู้เรื่องเต็มปากเต็มคำครับผม Z30 ลมแรงจริงๆ ตุ้ม โดนครับผม ช่อนหรือชะโด ปลาช่อนครับผม ตามมากัดจนได้ครับผม นี่ครับผมไซส์ปลาสวยๆครับผม เนี่ย สัก3 ขีดได้ครับผม ก็ Z30 ครับผม ตีย้ำไปบริเวณจุดนั้นนะครับผม ก็เล้าๆหน่อยครับ ออกมากัดจนได้ครับ ช่อนไซส์สวยๆเลย สุดยอดครับผม Z30 ฝากไว้ด้วยครับ กัดไม่โดนครับผม เฮ้ย โดนครับผม อุ้ย โอ้ย ไซส์ใหญ่เลย ไซส์สวยแล้วครับผม กัดดุมากเลยตัวนี้ สักครู่นึงครับผม เฮ้ย โอ้ มือฉีก ไม่อยากจะใช้ gripper นะ ปากฉีกเลย นี่ครับผม มาอีกหนึ่งแต้มครับ ใสสวยขึ้นหน่อยครับผม 5 ขีดได้ครับผม ก็ย้ำจุดเดิมครับผม ออกมากัดจนได้ตัวนี้ดุมากครับผม 3-4 ครั้งกัดครับ สุดยอดครับผม Z30 มาดูช่องนี้ครับผม มาซ้ำจุดนี้เดิม จุดเดิมดู หมายเดียวโดนเลยครับผม แต่ตัวไม่ใหญ่อะครับผม กัดแน่นมากเลย นี่ครับผม ดูสายปลาครับ ไม้เดียวเองครับผม ช่องนี้ช่องมหัศจรรย์ สัก2 ขีดได้ เนี่ย ก็Z30ครับผม สุดยอดจริงๆครับงานปลาช่อน ต้องยกให้เลยครับผม ฝากไว้ด้วยครับผมผลงานของ Z30 สุดยอด เฮ้ย ตุ้ง โดนครับผม โอ้ถูกที่ถูกจุดเลย โอ้ย ตัวสวยเลย โอ้ หมายนี้ไม่เคยผิดหวังเลยครับผม อุ้ย นี่ครับผม สายปลาครับผม โอ้5 ขีด 6 ขีดได้เลยครับตัวนี้ ยังสวยเลยครับอ้วนตุ๊บเลยZ30ครับผมงานปลาช่อน สุดจัดจริง สอนสวยสวยเลย สุดยอดมากครับผม Z30ตีตามช่องตามหลุมนะครับผม รู้เรื่อง กระเบื้องแตก Z30ครับ